อาการปวดข้อศอกเกิดจากการอักเสบของเส้นเอ็น กล้ามเนื้อบริเวณจุดข้อต่อของข้อศอก สาเหตุมาจากความเสื่อมของร่างกาย การใช้งานข้อต่ออย่างหนักและต่อเนื่อง หรือเส้นเอ็น กล้ามเนื้อ ข้อต่อขาดการหล่อเลี้ยง ร่วมกับการมีพิษลม พิษเย็นและพิษชื้นสะสม จึงส่งผลให้เลือดและลมปราณติดขัด อาการปวดก็จะเป็นมากขึ้นเมื่อมีการออกแรง ในบางรายอาจมีอาการอ่อนแรง หยิบจับสิ่งของลำบาก กลุ่มอาการนี้จะพบบ่อยในเพศชายมากกว่าเพศหญิงค่ะ การแพทย์จีนเน้นการแก้ปัญหานี้โดยใช้หลักการกระตุ้นและผลักดันการไหลเวียนของเลือดและลมปราณ ต้านการอักเสบ ลดอาการปวด พร้อมทั้งอุ่นเส้นเอ็นและอุ่นเส้นลมปราณเพื่อผ่อนคลายความตึงเกร็งของกล้ามเนื้อ ข้อต่อ เส้นเอ็น ข้อต่อจึงกลับมาเคลื่อนไหวได้ดีค่ะ การแพทย์จีนเน้นการแก้ปัญหานี้จากต้นเหตุ โดยเน้นใช้หลักการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและพลังลมปราณ ผ่อนคลายความตึงเกร็งของกล้ามเนื้อ ข้อต่อและเส้นเอ็น ลดอาการปวดและต้านการอักเสบ โดยนิยมใช้แผ่นแปะสมุนไพรจีนในรูปแบบใหม่ ซึ่งสกัดจากสมุนไพรจีน เก้า ชนิด โดยมีโนโตจินเซนเป็นส่วนประกอบหลัก ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นราชาสมุนไพรแก้ปวดเมื่อยและฟกช้ำในวงการแพทย์จีนมานานกว่า สองพัน ปี แค่แปะก็หยุดปวดได้ ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ใช้สะดวก แปะสบาย ไม่แสบร้อน ไม่เย็น ไม่มีผลข้างเคียง ระบายอากาศได้ดี ยึดติดแน่นได้ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง โดนน้ำได้ แห้งไว ไม่หลุดง่าย ตัดแบ่งแปะตามจุดต่างๆได้ เหมาะสำหรับมีไว้ติดบ้าน ปวดตรงไหน แปะตรงนั้น ปวดเมื่อไหร่ แปะเมื่อนั้นเลยค่ะ